สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็มี หน่วยหนังนะครับเป็นหน่วยเล็กๆนะครับทีมงานหนังจอเล็กเมืองจันทร์นะครับมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นหน่วยนาวาภาพยนตร์จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลง ที่ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่ในปี 2568 นี้นะครับ ซึ่งก็ ภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ ก็ขอขอบคุณทางนาวาภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องเรา ได้นำมาจัดทำเป็นคลิปแล้วก็รวบรวมไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับ 400 กว่าหน่วยขึ้นไปแล้วนะครับที่ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็จะเป็นการนำเสนอภาพผลงานต่างๆแล้วก็คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะมีคำบรรยายเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการแนะนำนะครับแล้วก็ ทำให้แฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดนั้นๆนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับก็สามารถที่จะ โทรสอบถามกันได้นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนาวาภาพยนตร์นะครับก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ 098-4980456 นะครับ ซึ่งแฟนๆที่อยู่ในเขตจันทบุรีก็ดีแล้วก็จังหวัด ใกล้ๆนั้นนะครับก็ ถ้ามีงานครั้งคราวใดนะครับ ก็จะมี ในงานต่างๆนะครับอาจจะเป็นงานแก้บนต่างๆงานฉายแก้บนตามศาลเจ้าต่างๆแล้วก็ ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับฉายแก้บนสวนผลไม้อะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือฉายตามสวนตามสุสานนะครับฉายตามป่าช้าแก้บนตามวัดต่างๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับนาวาภาพยนตร์ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องในเขต นี้นะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับแถวนี้ก็ รับใช้อยู่นะครับแล้วก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับในเบอร์ข้างต้นนี้นะครับซึ่งผลงานนะครับที่เห็นทาง Facebook ครับ เป็นคลิปที่ฉายต่างๆนะครับก็แสงเสียงก็ชัดคมสมจริงในรูปแบบจอเล็กนะครับซึ่งใช้ที่ไหนก็ชัดนะครับหนังจอเล็กๆแล้วก็คุณภาพเสียงก็ดีทีเดียวนะครับสำหรับนาวาภาพยนตร์จังหวัดจันทบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันแบบสั้นๆนะครับ ถ้าชื่นชอบหนังกลางแปลงก็กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ